สวัสดีค่ะทุกคนมีใครเป็นภูมิแพ้แบบนุกบ้างไหมคะที่เวลาตื่นมาเนี่ยจะไอจามเป็นประจำเลยนะคะทุกคนซึ่งแบบเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากนะคะแล้วก็จนนุกได้มาเจอแบบว่าสมุนไพรตัวหนึ่งนะคะทุกคนคือมีคนแนะนำนุกมานะคะนุกก็เลยลองซื้อมาทานนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะทุกคนมีเฮิร์บพลูคาวนะคะซึ่งตัวนี้เขาช่วยในเรื่องของการทำให้อาการภูมิแพ้เราอะลดลงนะคะทุกคนจากเมื่อก่อนที่นุกเป็นภูมิแพ้นะคะคือไอจามเป็นประจำอะซึ่งตอนนี้นุกทานตัวนี้นะคะก่อนนอนวันละ2เม็ดเท่านั้นนะคะทุกคนคือเวลาเราตื่นมาเรารู้สึกได้เลยว่าอาการไอจามของเราอะลดลงนะคะแล้วก็ตอนนี้คือแทบไม่ป่วยเลยค่ะทุกคนคือดีมากๆซึ่งส่วนผสมของตัวนี้นะคะก็จะมีพลูคาวนะคะแล้วก็เซซามินงาดำนะคะซึ่งเขาจะมีสาร essential oil นะคะที่จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะก็ช่วยลดอาการเป็นภูมิแพ้ต่างๆด้วยนะคะตัวนี้คือแบบว่าเขาจะมาในรูปแบบของ softgel นะคะทุกคนและอีกอย่างนะคะตัวนี้ไม่มีสารตกค้างไม่มีผลข้างเคียงนะคะตั้งแต่อายุ5ขวบขึ้นไปก็สามารถทานได้เลย